สวัสดีครับผม บัดนี้ก็เก็บงานนะครับผม เก็บงาน เก็บงาน เอาเก้าอี้ เอาโต๊ะหมู่บูชาไปคืนวัดเด้อบัดนี้ เหลือหยังบัดนี้ เหลืออีหยังบัดทีนี้นะครับ มาเก็บงานซอยเพิ่นนะครับผม ตอนจัดเขาบ่ได้มาจัด บัดนี้ก็ได้มาเก็บซอยเพิ่น
ไปแวะแมคโครบ่ได้
ครับผม วันนี้เก็บของ เก็บของ เก็บของ เมี้ยนของบ้านนานะครับผม บ้านน้าชายน้าสาวนะครับผม เพิ่นเฮ็ดบ้าน เฮ็ดไอ้บุญบ้านนะครับผมเนาะ เพิ่นกลับมาอยู่บ้านนะครับ เพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญบ้านนะครับผมเนาะ วันนี้วันที่ 11 วันเลขจักรพรรดินะครับผม 11 เดือน 1 นะครับผม ตอง 1 ตอง 1 <coughs> เอาของมาส่งวัดนะครับผมเนาะ ของมาส่งวัด วัดป่าแสงทอง ไม่ได้มานานแล้ว เขาวัดเขาวากัน วัดป่าแสงทองของเฮานะครับผม ที่เคยมาทำบุญเฮ็ดกฐินอยู่นำเพิ่นหลายๆ เทื่อ หลายๆ รอบนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละ อาจารย์ ขึ้นแล้วธรรมาสน์แล้วเด้เพิ่นน่ะ เห็นปะ ขึ้นแล้วธรรมาสน์เลยเห็นปะอาจารย์ มาเลยซื้อธรรมาสน์
ธรรมาสน์
เออ ขึ้นนั่งแล้วธรรมาสน์แล้วเด้ ใส่สิ้นบ้างให้หน่อย
ใส่อันเดียวกันนี่ละ อันไปงานศพอันเดียวกันนี้ งานเฮือนดีอันเดียวกันนี้
ได้ตีฆ้องบ่ล่ะอยู่เฮือนฮะ ได้ตีฆ้องอยู่บ่อยู่เฮือนน่ะ ถ้าบ่ได้ตีอยู่เฮือน ตีอยู่วัดนี่ก่อนก็ได้ ก่อนส่ง
มันหยังอีกสิว่าเด้
เออ เพิ่นก็สิว่าเฝ้าอยู่นี่บ่อาจารย์
ก็มี จักก็บอกว่าถึงเนาะ
ครับผม วัดป่าแสงทอง เอาเด้อครับผมเนาะ อ่ะ ครับผม สวัสดีนะครับผม ก็เพราะว่าแบบมื้อนี้ไปเก็บของไปงานเขาเจ้าเบิดมื้อกลับมาก็เบิดแฮงก็เลยนอนเว็นนะครับผม ไปงานบุญนะครับผม วันนี้ก็เลยมีความคิดว่าตัดหญ้ากันนะ เบิ่งรถเครื่องตัดหญ้า <laughs> พวกเจ้าเบิ่งเครื่องตัดหญ้าเขารถ โอ้ย ขวนทวนทวนทวน คืออันนี้ผมจะตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าในทุ่งนานะครับผม ในทุ่งนาก็คือตัดหญ้าตัดตอฟางนะครับผม เผื่อแบบว่าเราจะปลูกอะไรนะครับผม ตัดไว้รถไถมันจะไถได้ง่าย ไถกลบได้ง่ายนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้ามันไม่ตัดแล้วเวลาเราเอารถไถมาไถกลบแล้วมันจะไปพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ย มันจะไปกับผัก มันจะไปกับผานไถนะครับใบ ไถนะครับผมเนาะนั่นแหละมันสิไปกับผานไถ มันสิไถบ่เข้ามันสิกบบ่ได้นะครับผมก็เลยต้องตัด นะครับตัดหญ้าไปแล้วครับผมโอ้เครื่องตัดหญ้าควนทวนๆนะ โอ้เครื่องตัดหญ้านั่นแหละ ควันออกนึกว่าไฟไหม้ข้างหลัง ก็ ตัดหญ้าครับผมตัดไว้เพื่อแบบเผื่อมี สักวันหนึ่งนะครับเผื่อเราได้ เอารถไถมาไถกลบนะครับผมมันตัดไว้ให้มันต่ำๆรถไถมันจะได้แบบไถกลบได้ง่ายนะครับผมเนาะ ตัดไว้แล้วครับผมหญ้าหลายครับผมน้ำไร่นานะครับผม หญ้ามันขึ้นเยอะมากนะครับผม หญ้ากับข้าวนี่พอๆกันเลย หญ้าเยอะกว่าข้าวอีกนะครับผมนะปีนี้นะครับผมปล่อยแบบธรรมศาสตร์ปล่อยธรรมศาสตร์ไปเลยนะปีนี้บ่ได้เบิ่งบ่ได้ดูแลมันหยังหลายนะครับผม เฮ็ดนาก็บ่ได้เบิ่งอีหยังหลาย ตัดแต่หญ้าคันแท่นาเท่านั้น <laughs> นี่แหละครับผม ก็ตัดไปเฮ็ดงานไปนะครับผมเนาะก็ แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็หาแนวเฮ็ดไปเรื่อยนะครับผมเฮ็ดมื้อละอย่างมื้อละอย่างสองอย่าง เฮ็ดไปครับผม หาอะไรทำไปเผื่อแบบเราจะได้ไม่ว่าง หาอะไรทำเป็นคอนเทนต์ไป มันเผื่อแบบถ้าว่างๆแล้วมันก็จะบางครั้งมันก็คิดอะไรไม่ออก ผมก็จะเป็นประเภทที่ว่าคิดอะไรออกก็ทำเลย พอดีแบบน้อง เขาเอาเครื่องตัดหญ้าผ่านหน้าบ้านพอดีเลยบอกว่ายืมตัดหญ้าตรงนี้หน่อยก็เลย มันก็ใจง่ายนะมันก็ให้เรายืม <laughs> เราก็ยืมมาตัดเลย นะครับผมตัดหญ้า จะตัดหญ้า ทุ่งนาเนี่ยว่าไง ตัดหญ้าตัดตอฟางตัดฟางข้าวนะครับผมตอฟางข้าวที่มัน ที่หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวแล้วมันยังเหลือตอฟางข้าวอยู่ มัน คือถ้าเราไม่ตัดมันก็ไถกลบยาก ถ้าไถกลบไม่ได้แล้วเวลานั่นอะเวลาถึงฤดูการทำนาหรือเราจะทำอะไรมันก็ลำบากครับผมพวกหญ้าพวกวัชพืชมันจะเยอะ ก็เลยต้องตัดไว้นะครับผมตัดไว้แล้วครับผม นะตัดเอากำลังตัดออกกำลังกายแน่หรือตัดไอ้ ตัดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่นะครับผมตามประสาไปครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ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 นะครับผมเนาะ แล้วแต่ อารมณ์อยากเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดนะครับผม ก็นี่แหละครับผมอารมณ์ยูทูบเบอร์ <laughs> คืออยากเฮ็ดอีหยังก็ปุ๊บปั๊บแล้วก็เป็นตัวผมด้วยแหละ นึกอยากจะทำอะไรก็ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ็ดไปครับพอได้เป็นคอนเทนต์พอได้มีรายได้ เข้าบ้านแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่นะครับผม ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ เราต้องดูแลนะครับผมเนาะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม ก็ต้องมีรายได้ครับผม ถึงแม้อยู่บ้านเราก็ต้องหารายได้เข้าบ้านให้ได้นะครับผม นะ จั่งใดก็ฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆนำแหน่เด้อครับเด้อ นะครับ บ่ว่าจะเป็นลูทีนซี หรือว่าโอเคเคลียร์นะครับ หรือว่าแหนมหมู หมูแดดเดียวนะครับผม หมูทอดกระเทียมพริกไทยของน้องต้นอ้อนะครับผมเนาะ ก็ฝากให้กำลังใจแหน่เด้อครับผม ฝากซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ family บ้านนาแหน่เด้อครับเด้อ นะครับผม กะเดี๋ยวก็สิตัดหญ้าต่อๆไปแล้วครับผม โอเคครับผม นะ เบิ่งข้อยตัดหญ้าไปโลดพวกเจ้าบัดนี้ โอเค ตามนั้นแหละ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ โอ้ยน้ำมันเบิดพอดี น้ำมันหมดพอดี จบงาน นี่แหละครับผม ตัดหญ้ากันแท่หน้า ตัดหญ้าให้หน้านะครับผม พ่อใหญ่ทนนี่ก็อัน ทะเลาะกันกับตะกับไอ้ อันนี้ไหม พี่น้อง ทะเลาะกันตะกับไอ้บักไอ้ เฮียงก่อว่านอน ไปว่ามันหมูปิ้ง หมูปิ้ง เราทะเลาะกันกับหมูปิ้งให้เราพ่อใหญ่ทน ให้กันเบิดมือนี่ เงินเราอยู่ มือนี้เราหายกันกับหมูปิ้งเบิดมือ <laughs> โอ้ ไปตัดหญ้า แล้วขึ้นมาแล้วครับผม บัดนี้กะสิ รดน้ำต้นไม้ต่อ รดน้ำต้นไม้ต่อแล้วก็ ไปขุดดินต่ออีกเหมือนเดิม นะครับผม ตามสไตล์เฮาไป นะครับผมเนาะ เมื่อย โอเคนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ เพียงแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวน้องมันมาเอา อันนี้เราก็ตัดจนน้ำมันหมดนะ ไปก็ตัดจนน้ำมันเบิดหมดแล้ว เดี๋ยวไอ้ เอสมันก็มาเอา เดี๋ยวเอสมาเอาเครื่องตัดหญ้า ยืมน้องเขามาตัดนะครับผมเนาะ ของเครื่องตัดหญ้าเจ้าของห้าง ยืมน้องเขามาตัดนะครับผม โอเคนะครับเนาะ นะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมฝากเป็นกำลังใจ family บ้านนานะครับทั้ง3แพลตฟอร์มเลยครับเด้อ นะครับผมทั้ง3แพลตฟอร์มเข้าไปเบิ้งให้กดไลค์กด นะ กดไลค์เบิ้งโฆษณาเบิ้งคลิปเบิ้งเอียงให้ด้วยครับนะนี่ นะครับทั้ง3แพลตฟอร์มฝากไงเด้อ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ